พันตรีฉลองจิตตรง นายชายชื้นคำแดงยอดไตซึ่งวันนี้ท่านติดภารกิจนะครับและมอบหมายให้ดรพันไทยคำแดงยอดไตบุตรสาวเป็นผู้รับรางวัลแทนครับ นางพจนีเพ็งเปลี่ยน นางเฟื่องคำคำสันตา ลำดับต่อไปนะครับจะเป็นผู้ได้รับรางวัลการคัดเลือกจากกรมศิลปากรรางวัลเพชรในเพลงครับมีดังต่อไปนี้ครับ รางวัลเชิดชูเกียรติพิเศษ รางวัลเชิดชูเกียรติคณะนักร้องประสานเสียงสร้างสรรค์เพลงไทยประยุกต์ได้แก่คณะนักร้องประสานเสียงสวนพลูครับขอเสียงปรบมือด้วยนะครับ ถือว่าเป็นอีกคณะนักร้องประสานเสียงนะครับที่ไม่ได้สร้างชื่อเสียงแค่ในประเทศไทยเท่านั้นยังเดินทางไปสร้างชื่อเสียง ในต่างประเทศในต่างแดนกันด้วยนะครับเราน่าจะได้เห็นกันตามหน้าสื่อต่างๆกันด้วยนะครับขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งนะครับ รางวัลเชิดชูเกียรติสถานีโทรทัศน์ส่งเสริมรายการเพลงไทย ได้แก่ สถานีโทรทัศน์ไทย พี บี เอส ครับ ต่อไปนะครับเป็นรางวัลการประพันธ์เพลงดีเด่นด้านภาษาไทย รางวัลชนะเลิศผู้ประพันธ์คำร้องเพลงไทยสากลได้แก่ เพลงใจบันดาลแรงแรงบันดาลใจผู้ประพันธ์คือนายกมลศักดิ์สุนทานนท์และนายปิติลิ้มเจริญครับขอเสียงปรบมือด้วยครับ ถ้าใครเป็น แฟนเพลง เพลงไทยนะฮะยุคก่อนนี้ต้องให้สองท่านนี้เลยนะครับและปัจจุบันท่านก็มีวงนั่งเล่น ก็ถือว่าเป็นผู้ที่อยู่เบื้องหน้าและเบื้องหลังด้วยนะครับแสดงความยินดีด้วยนะครับ รางวัลรองชนะเลิศผู้ประพันธ์คำร้องเพลงไทยสากล ได้แก่ เพลงณหน้าทองผู้ประพันธ์นายรัฐวิทย์อนันต์พรศิริครับ นี่ถือว่าเป็นผู้อยู่เบื้องหลังของศิลปินดังอย่างคุณโจอี้ภูวศิษฐ์นะฮะวันนี้ ก็ได้เห็นหน้าค่าตากันแล้วนะครับนี่คือคนที่เป็น อยู่เบื้องหลังเลยนะครับหลากหลายบทเพลงของคุณโจอี้นะครับเป็นทางคุณรัฐวิทย์นะฮะเป็นผู้สร้างสรรค์นะครับ ต่อไปครับ รางวัลชนะเลิศผู้ประพันธ์คำร้องเพลงไทยลูกทุ่งได้แก่เพลงฉันรักเพลงลูกทุ่งผู้ประพันธ์นายประภาสชนชรานนท์โกลำลูกกาครับวันนี้ท่านติดภารกิจนะครับส่งผู้แทนมารับรางวัล เป็นผลงานการประพันธ์ของพี่จิกนะหรือว่าบางท่านอาจจะเรียกอาจิกนะฮะจิกประภาส เป็นผลงานการประพันธ์ของพี่จิกนะหรือว่าบางท่านอาจจะเรียกอาจิกนะฮะจิกประภาส ต่อไปนะครับรางวัลรองชนะเลิศผู้ประพันธ์คำร้องเพลงไทยลูกทุ่งได้แก่เพลงเสาหลักของบ้านแรงงานของนายผู้ประพันธ์นายสลาคุณวุฒิ
นี่ไรอัลนะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมคลิปต่อๆไปเรื่อยๆนะครับ